นายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดจัดการกับกลุ่มคนที่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นนะคะ ล่าสุดค่ะสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน กรณีที่ครูสาวโรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพนั้น สอนประวัติศาสตร์พาดพิงพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีค่ะ จากกรณีเด็กนักเรียนถ่ายคลิปครูสาวของโรงเรียนชื่อดังในพื้นที่กรุงเทพขณะที่สอนวิชาสังคมศึกษาโดยใช้คำพูดในลักษณะด้อยค่าพาดพิงพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากถึงความไม่เหมาะสมนั้น ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้สองรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการตรวจสอบค่ะพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในทุกเรื่องทุกประเด็นทั้งผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาครูและอาจารย์รวมถึงผู้รับผิดชอบในเขตพื้นที่ด้วยก่อนที่จะรายงานผลให้ทราบเป็นระยะระยะ ก่อนหน้านี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการและผู้บังคับบัญชาระดับสูงค่ะในระหว่างที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจย้ำถึงการบังคับใช้กฎหมายด้วยความเข้มข้นกับกลุ่มคนในทุกกรณีค่ะทั้งการยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยกจนเป็นเหตุทำให้สังคมนั้นเกิดความวุ่นวายค่ะ